มากับแนวบ่คุ้มแก้วบ่
สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้55มาหำโหดเด้อค่ะเด้อ ค่ะไหนอุ้ยเหลื่อมผ่าผ่าเลยหนาเสาเจย จังสี่สิพามาลงน้ำ
ฮะ สวัสดีค่ะ
พามาพามาลงมา
ฮะ คือจังน้ำ
พ่อใหญ่เรามาซักผ้าไว้ตัวนี้ อันนี้แช่น้ำยา อันนี้ซักแผบ
เออ
เมนูหยัง
ไห้
นี่แหละ
บ่ฮู้แล้วเจ้าสิมานบ่มานบ่ทันฮู้
บ่หันบอกไว้
บ่หันเว้า
ค่ะพี่น้องอีกแหล่งทำมาหากินอีกแหล่งหนึ่งของเฮาเนาะทีมงานของเฮา สอน คันคืดอยากก็มาเลย ถือด่างสอน เตรียมอันนี้มาเลย แต่ ขึ้นอยู่ที่ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะค่ะเนาะ
เห็นมันมัน
ให้มันหมานซ้ำมือไอวอนมาเด้อ
บ่มานละบ่มานเราบ่ต้องขึ้น
มือไอวอนมานั่นหมานหมาน
คันบ่มานเราบ่ให้ขึ้นพ่อคน
เออ
เสียอยู่กับน้ำนี่แหละ โหดอยู่นี่แหละ
วาดรูปเอาเขาย้าย เออ ผู้ใดเราสิได้อยู่นี่
ก็พากันว่าสิลงแต่ตี 4เนาะพากันเว้าไหวมาดไว้แต่มื้อวาน สัตว์จนบ่าย 2รอแล้วรออีกรอว่ามันสิห่อนหรือบ่ห่อนเนาะนี่เนาะ เกือบห่อน ยังหนาวหนาวยังเย็นเย็นอยู่ ลองเบิ่งเขาว่าหนาวหนาวเย็นเย็นนี่แหละสิสอนถือดี
เบ็ดข้อ
หยังเบิ่งเบิ่งโอ้ย
โอ้โห ยายกับบ่หลีกแน่เนาะ
บ่แล้ว ขาบ่ไปแล้วคันได้นั่งออกหากแล้ว
คันได้นั่งมันยังกูสิลุก
โอ้ยมือนี่เครื่องอุปกรณ์เฮาคือหลายเอาแท้ ฮะ ตาย สิหมานบ่ล่ะ
ตัวหนึ่งสนาม
หลายกว่าเถื่อเลยเด้อค่ะพี่น้องอุปกรณ์เฮา เป็นจะไดอากาศน้ำ เย็นแน่หน่อยๆ เป็นจะไดเพิ่นฮ้อนบ่ คือจัง
เดี๋ยวก็ลงไปเอาออกเลยบ่
บ่ เป็นจะได
หากว่ามึงว่ามันหอด
ผมบ่ได้ว่าจักเที่ย
เนี่ยเจ้าของนางเหือแตกเหือแตนอยู่บางหันเอง
มามาตาท้องยังเร็ว
มันหมานเด้อ
บ่ได้ยังลอยอยู่
พระแม่คงค่าเอ้ย
เว้ยมันคือกู
<laughs> คนหนึ่งก็ถูกเบ็ดอยู่ถึง
อะไรอยู่คนเดียวไปได้ไปเฮา
สิขึ้นละบัดนี้ รอบแรก เฮ็ดจะได มันยังเลิกอยู่นะ
ลอยน้ำเจ้าลูก
มีหยังบ่จมนั่น
มา
นั่น มีหยังบ่จม
ไม่ยังบ่จม
โอ้ยหมามันก็ลอยน้ำเป็นมันสิหูจมบ่ โอ้ยหลุยพอถืนเลย
เข้านี่เอากุ้งยากเด้อมัน
นะ
เท่าไรนะ
นี่บ่อีก
เป็นจะได
แต่ท้องเป็นมิด
มื้อนี้เอาคูมาสองหน่วยกะละมังสองหน่วย ไป กะว่าสินั่งเก็บเจ็บเจ็บ
เออ
<laughs> เคยเห็นถือกะละมังตามกุดกู <laughs> โอ้ยเป็นจะไดน้อนี่น้อมือนี่
มันบ่น้อดิ
เขาว่ามิดมิดเขาว่า
นะ
เออ สิได้กินย้อนอันนั้นแหล้วมือนี่อันนั้นทกป้าทกเบ็ดนี่
อันนั้นมันหูสาหร่าย
เข้าสั่น
บอกกู
มันเต้นแน่บ่ อีกุ้งอีแก่ง
ตัวบ่ใหญ่
น้ำก็เย็นเย็นตีเนาะ บ่ อะตีตีตรง
อุ้ย พี่พอ
ถือบ่
มีแต่เท่า
เออมามา ที่สอง นั่งแหน่คือนักขี่ควาย เลิก
มันหนักอะไรอะ
นั่นนั่นไม่ซอยพีนะนั่น
มาเบาแล้ว
ใช่
แม่หลุนยังไง
ไป
ขี้ข้วยที่นี่
บ่ก่อนหิน
เมื่อก่อนหินโอ้ย แม่หลุนยังไงแม่ งามๆเนี่ยดิ
สิพ่อมีอยู่ดอกมั้งหากมันเถ่า ล่ะปลาเรานี่ทาง ต้นห้วย มองเอา เท่า บอตาทอง
หนัก
นัก
จักนักตอนเป็นนักงานใดดอกนี่
นี่
เข้าสาวนี่ประมาณ
ไหน ไปกบ เขียนอีกยี
อย่าเรื่องน้ำลงที่แต่แสไอ้คน
โอ้
มึงจะพลิกมาไหน
นะ
กูบ่เอาฟังมึง
เอาไปแล้วตาท่อง
บ่กูบ่เอา
ไปไสเนาะ
กูเอาทำกูก่อน ตัวงามเนาะอ่ะ
เท่เลยนะ
เอานี่ตัวงามก่อน
ไหนอ่ะ
เอายิงมันเอายิงมาใส่บ่เอา
โอ้ โอ้อยู่บนนี้โอ้ตรงงามๆ
แต่ต้องตัวงามอยู่นี่ตัวใหญ่
นะ อุ้ยอีพอตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้อง รวยรวยเลย
ต้อง
เดี๋ยวเช้าให้เบิ่ง
บ่บ่
เบิ่ง ให้รวยเลย
เดี๋ยวได้ยินคำว่าบอนี่ล่ะ
ฮอต มาเลิกอยู่นะลึกลึก
เอาตัวนั้น
โอ้ยไทยไงเอ้ย
เอาตัวนั้น มันสิบ่พ้นสิบ่ไปเตะเขาก่อน
ฮะ
ว่ากับปนน่ะเนาะ
เอาครูมานะก้าหนึ่งลูกเอาครูมาหนึ่ง ครูมาครูมา เก็บเหงื่อออกขาก่อน ครูมาครูมา
อะล่ะพอว่าจะลงโอ้ย เย็น
มาเก่งดู
เหลือหน่อยๆ เหลือหลายบ่ได้
นั่นหนาวบ่
หนาวเลยครับ
มาคักเนาะ
แต่ข่อย
เด้อพี่น้องมาสอนอีกุ้ง
เออบ่ลงน้ำบ่หนาวดอกครับ
ห้วยเดิมๆเพิ่มเติมว่าสิหมานหรือบ่หมานโอ้ยย่านหลุมดิ
ต้องสีสิลมชุ่มเลย
ตอนนี้เบ็ดพังแล้วครับ
ตอนนี้เบ็ดพังแล้วครับ
นั่น
คือมาสอนตีเบ็ดนะขั้นแรกเราต้อง มองที่ที่เป็นไปได้ที่จะได้ปลานะหนู
เอามาวิ่งมามัน
ดูป๊อปปี้มุงยังอยู่ ดูป๊อปปี้มุงยังอยู่
โอ้
อุ้ยหลายเนาะนั่น
ครับ
ใบใหม่ <laughs> ยังเหงื่ออุ้ยอีกุ้งก็หลาย
นักคือแท้
นักคือแท้คือนักแท้
เอาบ่นี่ปลานี่ ปลาเข็งนี่ปล่อยมันซะ
บ่บ่ปล่อย
เอา
ปลาเข็งปล่อย โอ้ยเดี๋ยวไปเก็บ
ปล่อยมันนั่น
ครับเดี๋ยวผม
เอาปล่อยอุ้ยนั่น
เหลื่อมแดด ให้มัน ให้อันนั่น จะเอาเบ็ดมา มันนางอยู่น้ำพัง
ย้อนนั่นดื้อน้ำห่วย บ่ได้ยินบ่นั่นนั่นห่วย ถ่ายรูปให้ผู้สาวนั่นก็นั่น
เอ้ออกบ่ให้จะได สิไปเอากูใหม่นี่
แล้วเรามีผู้สาวของเขาก่อนนะลูก ถ้ามีก็จะกลายเป็น ปลาโลจาก
อย่าบังอย่าบัง
มันมาอยู่คนเดียว
เดี๋ยวเล่นกาตั้งอยู่
เอาก็เล่นฟรีไฟเนาะกันสิเล่นยังไง ฟรีไฟกับ ROV โดนๆเล่น ROV เพียง
คันเอาใส่ร่วมกันจังซี่นี่จะไปอูบ่นี่ นี่แหละคือป้าถึง
ก็ไปเก็บพี่น้อง
มันเกิดอะไรไง
ถ้าเล่นหาหากันก็
มึงเอาเก็บอันนี้จะหาให้ครูเอาครูมาที่
เขาปลูกไว้
นี่อิหยังนี่
ถ้าเล่นหาหากันก็บ่ม่วนจำคืนหนึ่งหนึ่งเว้ย
มีหลายเนาะ
ฮ่าฮ่ากระบวกเนาะ
เอามาร่วมกัน
สนุกอยู่แบบนึง
เอาแบบใดนี่
บ่
ปูปูปู
เอา
มันเลย
คนที่
บ่ยังมันเลยหาหา
พูด
สัตว์อย่างเดียวเลยตึกตึก เลิกแล้วมันก็ชนะ
ป้าหยัง อุ้ยงุ้มงุ้มไว้งุ้มไว้งุ้มงุ้มหุบหุบปากไว้หุบปากไว้ หุบปากแพร่ไว้
หันมาทางใกล้หันมาทางใกล้หันมาทางใกล้
หุบปาก
หันมาทางใกล้กันนะ
หุบปากมันไว้เด้อเอาขึ้นมา
หันมาเลยนะหันมาทันทีนะถึงมาเออเอ้า
หุบปากมันไว้เออ ไม่ใช่เต้นออก ถือป้าถือป้าค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งป้าอีหยัง ป้าหยังตาทอง
ป้าคอใหญ่กลางคืน
บ่ทันฮู้
บ่ทันหู จับ หุบหุบขึ้นมาเลยหุบขึ้นมากูตายลูกกูตายผัวกูเป็นหยังอ่ะเป็นหยังเฮ้ยโอ้ยอันนั้น <laughs> แม่ทานอยาก เห็นพอวิทย์
ใส่ปลาแต่แม่
นี่เอา หนึ่งสองสามอึบอ้าว แล้วก็หุบไว้เด้อกำไว้ เอากระวิ่งมาให้
โอ้ยตกลงมาอีกกู
บ้าอยู่นี่
หายป่า ไปถ้าพุ่นนะ
เดี๋ยวเลย กินเท่าไหร่
โอ้
นี่ก็เป็นปลาที่อานันต์ตกได้นะครับ
<laughs> ไม่ใช่ ปลาสอนได้
เออน้ำอมมาง่ายพุ่นแล้ว
มื่น นั่นแหละ
เฮ้ยมีปลานี่น้ำ
เขาปากบึบเลยตัว
มันมื่นมันมื่น
สั้นนะวะ
นั่นเนี่ยปลานี่มาครับ
ขึ้นขึ้นขึ้น
พอพอไป
เอาไป
มา พ่อพ่อพ่อถ้าเบิ่งต่อสรุปรถเก็บแล้ว ไหโอ้ป้ากระเดิดป้ากระดี
ปลากันนี้ปลานิ่งก็มี
โอ้ยสาวอันนี้ อีกุ้งนี่เบิดมุนเบิด ฮะห่วย พี่ก็วิ่งอยู่พี่พากันสิเมียนพากันสิเมียนขึ้นแล้ว ปูโอ้ยนั่นนั่นตกไหน
นี่แหละเขาจะเงินว่าหมาน
เอามา ใส่
มาครับเดี๋ยวก่อน
เอา เอากระสนะคืนดีๆเนี่ยอยากอยู่ นี่เก็บบ่ทันแล้วได้นี่ยังอีกเต็มอยู่ อยู่พระสวน
เอาน้ำใส่นะ
ก็คอยถามว่าสิเอาน้ำใส่บ่
น้ำใส่จะนอนเขาว่า
ตัวงามๆสวยรวยเลยพี่น้องเอ้ยมาแบ่งอีกุ้งไปก่อยเด้อค่ะพี่น้อง ไปแล้วไปกับมือแน่บ่ได้เห็นงานค่ะอันนี้เด้
ไหนกุ้งยังตัวหน่อย
ได้เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวซอยกันเก็บก่อนค่ะพี่น้อง ใจเนาะตาทอง มาสวนข่อยบ่ได้ขี่ใส่บัดนั้น เออพักข่อยสวนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ลำบากคนน้ำแบบนี้เอ้ย
ของมันสิใต้เข้มใต้สีเข้มตูด เขาว่าเจ้าหูบอกเขาว่าจะได คันสิตูดจังสีไปขี่ซะย่ายเขาว่า ว่าแม่นขี่ใส่ผาละวะเขาว่า ใจฝืนบางหนึ่งบ่ทันพี่น้องกดบ่ทันคันแม่นบ่คันแม่นกดค้างไว้ก็คือสิอันนี้เลยพี่น้องก็คือสิเป็นลม
ติก้าย
โทรศัพท์รับ
คอยพอกูไงหรอก
กินได้
กูบ่มี
มีแม่กูโต๊ดหอม โอ้ย คนงามโต๊ดก็ยังงามมาตี ตีล่ะยังบ่ทันแล้วอยู่เก็บยังบ่ทันแล้วอยู่เด้อค่ะพี่น้องสวยรวย เออ อยากบ่พี่น้องก้อยกุ้ง ประสันกะผู้ใดมักอันนี้เนาะกะเอาห้วยลงก็สมหงเนาะ กินแล้วก็ซื้อยาทายพยาธิมาเด้อบัดนี้ คือโหดผักด้นแท้วะให้มาเก็บอีกุ้งซอย ผักเลยเนาะ
เมื่อกันนั้นมันถาม
ตากแดดจนอุ่นล่ะ
อันนั้นมันถามมาสวนไผ่
นี่
บ้างมึงน่ะ
อีกุ้งตัวนี้ไหม
อ่าไหนพี่บ้างมึงอะไร
ย่างเบิดย่างไก่ย่าง
พี่บอกให้ตีไม่ต้อง
ก็ได้กินได้อยาก พอกันคลิปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเด้อค่ะพี่น้องนี่อีกุ้ง ไป จบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปสอนอีกุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
กูแชร์ที่เขารักมาจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับพี่น้อง